สวัสดีค่ะ พี่น้อง ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆมาอีกแล้วจ้า มาจ้ามากินขนมเส้นน้ำยาจ้า น้ำยาป่าพี่น้อง ใส่ลูกชิ้นใส่เลือดไก่จ้า ผักมีหลายอย่างจ้ามีทั้งเม็ดกระถินทั้งถั่วงอกหัวปี ถั่วฝักยาวก็มีจ้า มามาค่ะพี่น้องมีในถุงนี่ก็มีจ้ามามา มากินกันจ้าแซ่บๆจ้าพี่น้องน้ำยาป่าบ้านเฮา สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสุผู้สุคนจ้าทั้งไกลทั้งไกลจ้าทั้งต่างประเทศสปป.ลาวเมืองไทยเฮาจ้า ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาติดตามเข้ามาชม มาให้กำลังใจ ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆจ้าพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆจ้า ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ยายต่อมแซ่บบ้านๆนี่เด้อจ้าพี่น้อง มามามาจ้า สวัสดีค่ะ มามาพี่น้อง มาโซ้ยขนมเส้นนำกันจ้า อุ้ย อัน เลือดไก่ ยายก็คือบ่เห็นหุ่งปานใดบุค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่แว่นตาเนาะ มาเด้อค่ะมาเด้อ แซ่บๆนำยายต่อม พี่น้องเอ้ย ใจก็อยากใส่มือล่ะพี่น้อง สะระแหน่ ยาแซ่บแซ่บ กินอย่างเดียว บ่ต้องเว้าต้องคุยนะพี่น้องเอ้ย ตัวอย่างเดียวยายต่อม เว้าบ่เก่งจ้ะพี่น้อง มา มาจ้ะ มา ขอใส่มือคำหนึ่ง อ่อนผัก แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำยาบ้านๆ เฮา น้ำยาป่า มันคำใหญ่โพดเนาะ แต่ผักคำใหญ่ เส้นก็บ่ได้ ตัวอ่อนผัก เส้นจานมันใหญ่ ยายกินหมดบ่ เส้นหมี่ก็มีหน่อยหนึ่ง เส้นหมี่ เส้นขนมเส้นใส่กันพี่น้อง หมี่ขาว ขนมเส้นรวมมิตร เส้นต้องใส่ส้อม หัวปลี
ถ้าน้องเปลี่ยนผลได้น้องเปลี่ยนไปโดนเลยเดี๋ยวเนี่ย น่าสิเอาผลได้คือเก่าเนาะ
อิหยัง
น้องว่าได้
อ๋อ ก็ตาเถียงนาพุ่นบ่แม่นหรือลูก เอามาบ่
เนี่ย ไอ้ผม เป็นยังผมเลือกใกล้ๆคือ
มันเรียก
ขึ้นได้ผลดีๆว่ะ
น้ำยาพอดีพอดีพี่น้อง น้ำยาบ่เผ็ด ใส่ต้นหอมใส่ดอกหอมนำ ขอโทษหลายๆเด้อจ้ายาย อันก้มจ้องก้มจ้องยายต้องเบิ่งอันนี้แล้วค่ะพี่น้อง จ้ามันโดน กินอันอย่างเดียวก็อิหยังสู่พี่น้องฟังก็บ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย ยายต้อมก็ได้ เว้าหยังก็ย้านแต่ผิด เน้นผัก ผิดพลาดแนวใดก็ขอโทษเด้อจ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยจ้า อันใดผิดพลาดก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปติเตียนยายได้เด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ย้อนเว้าบ่เก่ง เฮ็ดคลิปได้ปีนึงอะพี่น้องยังบ่ผ่านอยู่ ย้อนมักยายก็ได้ เฮ็ดไป พระเจ้าเปิดรุ่น เจ้าได้ 1,000 ซับ พระเจ้าผ่านเนาะ ยายยังบ่ทันได้ บางทีครึ่งพัน ย้อนมักจ้ะพี่น้อง เฮ็ดไปตามบุญตามวาสนายายก็ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะที่เข้ามา กดติดตามค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ จ้า ดูล่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายต่อมก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
มันสิส้มผลแล้วเด้อ
สวัสดีจ้า
มาไปฟาร์มก่อน